เหมือนถ้าเป็นความรู้จากการเรียนนะคะ ก็คือการทำ SWOT เหมือนที่มหาลัยของเราค่ะจะสอนสอนการทำ SWOT เพราะเรามีความรู้จากตรงนั้นมาพอเราจะทำธุรกิจจริงๆเราก็นำความรู้จากตรงนั้นนะคะมาใช้มาทำการวิเคราะห์ก่อนว่าก่อนที่เราจะเปิดร้านเราจะขายอะไร ขายให้ใครกลุ่มลูกค้าของเราคือใครราคาขายเท่าไหร่คู่แข่งอยู่ตรงไหน อันนี้คือได้จากการ SWOT ทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อบุมบิ่มนะคะ จบจากวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการสาขาการโรงแรมและภัตตาคารค่ะ ช่วงที่เรียนก็คือสนุกมากๆเลยค่ะ ทางวิทยาลัยก็คือสอนหลาย ๆ อย่างสอนทั้งเรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็มีความรู้ให้เราติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ อันหนึ่งที่เราได้ก็คือความอดทนค่ะ เพราะว่าตอนที่บิ่มไปฝึกก็คือฝึกแผนก เอฟ บี เอฟ บี ก็คือจะอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ทนแดดทนฝนทนร้อนก็คือต้องรับมือกับลูกค้าให้ได้ ลูกค้าจะเป็นชาวต่างชาติส่วนมากค่ะ ตอนนั้นก็คือไปฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งเลย แล้วก็มันก็ได้ทั้งความรู้การแก้สถานการณ์ทุกอย่างก็คือได้จากการฝึกงานคือส่วน มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะจนถึงทุกวันนี้มันทำให้เราไม่กลัวคนไม่กลัวลูกค้า ลูกค้าที่เข้ามาหาเราทั้งเรื่องการบริการ การบริการการวางตัวแล้วก็ความอดทนค่ะ เพราะว่าต้องไปฝึกงานคือต้องตากแดดทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยบางวันไม่ได้หยุด สองสาม วันก็มีค่ะ ช่วงที่ไปฝึกงานมันก็ได้ความอดทนมาจากตรงนั้นเหมือนกัน เหมือนถ้าเป็นความรู้จากการเรียนนะคะ ก็คือการทำ SWOT เหมือนที่มหาลัยของเราค่ะจะสอนสอนการทำ SWOT อันนั้นก็คือเป็นสิ่งสำคัญเป็นพื้นฐานมากๆเลยนะคะเพราะเรามีความรู้จากตรงนั้นมาพอเราจะทำธุรกิจจริงๆเราก็นำความรู้จากตรงนั้นนะคะมาใช้มาทำการวิเคราะห์ก่อนว่าก่อนที่เราจะเปิดร้านเราจะขายอะไร ขายให้ใครกลุ่มลูกค้าของเราคือใคร ราคาขายเท่าไหร่คู่แข่งอยู่ตรงไหน อันนี้คือได้จากการ SWOT ทั้งหมดเลยค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยสอนออกมา ส่วนการฝึกงานนะคะ สิ่งสำคัญมากๆก็คือความอดทน ความอดทนเราต้องรองรับอารมณ์ลูกค้าให้ได้ เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นเราก็เป็นพนักงานคนหนึ่ง แล้วก็ความอดทนคือไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรฝนตกแดดออกเราก็ต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็ต้องทำงานให้ได้เหมือนอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ เราเป็นเจ้านายของตัวเองก็จริง เราทำอาชีพของตัวเองก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องมีความอดทน ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกเราก็ต้องเปิดร้าน ไม่ว่าจะขายดีขายไม่ดี เราก็ต้องรับมือตรงนั้นให้ได้ค่ะสำหรับบิ่มนะคะบิ่มอยากแนะนำน้องๆมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนสาขาทั้งทางการท่องเที่ยวและการโรงแรม เราสามารถนำไปต่อยอดได้หลากหลายอาชีพนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าจะไปแค่สายท่องเที่ยวสายโรงแรม ทุกความรู้ที่เราเรียนในวิทยาลัยรั้ววิทยาลัยค่ะ มันส่งผลต่อทุกอาชีพของเราได้ ไม่ใช่แค่ว่าเรียนจบสาขานี้ต้องทำอาชีพนี้เหมือนบิ่มอะค่ะ เรียนจบการโรงแรมบิ่มยังไม่เป็นเจ้าของกิจการได้เลย เหมือนเพื่อนของบิ่มหลายๆคนนะคะ เรียนจบการท่องเที่ยว เราก็ยังได้ไปต่อยอดในธุรกิจอื่นๆนะคะเขาก็เอาความรู้จากตรงนี้ไป และที่สำคัญมากๆเลยค่ะ การวิทยาลัยของเราอะค่ะเป็นครอบครัวทุกคณะอาจารย์เพื่อนทุกคนนะคะเหมือนอยู่กับครอบครัว ถ้าเรามาเรียนอยู่ตรงนี้แน่นอนเลยคือเราได้ครอบครัวเพิ่มความสบายใจความสนุกค่ะ